Good morning ค่ะทุกคน นี่เป็นวิดีโอแรกใน YouTube ของมุกเลย จะพามาดูกันนะคะว่า 1 วันมุกทำอะไรบ้าง
ปกติมุกเป็นคนนอนดึกมากนะคะ ประมาณตีหนึ่งตีสองเลย วันนี้ก็เลยจะตื่นประมาณ9โมง9โมงครึ่งนะคะ คือพอมาเริ่มทำ YouTube เนี่ยเพิ่งรู้ตัวเลยว่าเป็นคนพูดหน้ากล้องไม่เก่งเลย คือมันไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนวันนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ก็เลยจะมาทำ voice over ให้ทุกคนฟังแทน
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราจะไปจิมกัน
อันนี้มีน้ำเต้าหู้เหลือในตู้เย็นนิดหน่อยนะคะ ก็จะมาลองท้องก่อนไปออกกำลังกายกัน จะบอกว่าหิวมาก หิวแบบไส้จะขาดอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าต้องรีบมาก่อนนะคะ ไม่งั้นจะขี้เกียจ ปกติมุกก็จะวิ่งนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง 40 นาที แล้วก็จะเวทเสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรกินกัน อันนี้ได้มาเป็นไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปต้มไข่ที่ห้องต่อทุกคน แค่นี้ไม่น่าจะอิ่ม คือจริงๆมันก็แอบไม่ใช่ข้าวเช้าหรอก เพราะว่ากว่ามุกจะไปออกกำลังกายเนี่ยก็ประมาณ 10โมงครึ่งแล้วนะคะ กลับห้องมาก็เที่ยงแล้วอ่ะ คือมันก็นั่นแหละข้าวเที่ยงของเราเองค่ะทุกคน จะต้มไข่เพิ่มนะคะ 2 ฟอง แล้วก็ได้ข้าวมาจากเซเว่นค่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะผ่านไปครึ่งวันแล้วเร็วมาก อันนี้ไม่รู้ทุกคนเคยใช้หรือเปล่า มันเป็นเครื่องทำไข่ต้มนะคะ สามารถเลือกระดับความสุกได้เลย สะดวกมากไม่ต้องมานั่งจับเวลาเองแล้ว อันนี้คือแบบมุกชอบมาก
มุกออกไปวิ่งมานะคะ กลับมาประมาณตอน 11โมงครึ่งแล้วก็กินข้าวเสร็จประมาณสักเที่ยงครึ่ง ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปหาคาเฟ่นั่งทำงานกัน
จริงๆ ปกติแล้วเนี่ยมุกเป็นคนชอบนั่งทำงานที่ห้องนะคะ แต่ว่าไหนๆถ่าย vlog ให้ทุกคนดูแล้วเนี่ยก็เลยจะพาออกไปข้างนอกกันหน่อยเดี๋ยวจะไปคาเฟ่แถวสุขุมวิทนะคะ
ถึงแล้ว
ร้านที่มาวันนี้ชื่อว่า Who's Plate นะคะ มีทั้งหมด 3 ชั้นเลย คนไม่ค่อยเยอะด้วยเพราะว่าเป็นวันธรรมดา มาทำงานคาเฟ่ก็จะชิลๆไปอีกแบบนะคะ วันนี้มุกสั่งเป็นโดนัทแล้วก็ชาไทยมากินค่ะ จะบอกว่ามันอร่อยมากทุกคนแบบถูกใจเด็กอ้วนไม่ได้หวานเกินไปนะคะ ก็วันนี้มุกจะมานั่งเคลียร์งานของร้านเสื้อผ้าของมุก คือจริงๆ นอกจากเป็นอินฟลูเนี่ยมุกก็ทำร้านเสื้อผ้าด้วยนะคะ ชื่อว่า Uncomfy ก็ทำเองทุกอย่างเลย เป็นนางแบบ เป็นแอดมิน เป็นคนแพ็คของ เป็นคนดีไซน์ คือทำเองทุกอย่างนั่นแหละทุกคน วันก่อนเพิ่งไปถ่ายแบบกับเพื่อนมานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเช็ครูปแล้วก็มาทำกราฟิกกัน อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่จะขายเดือนนี้ค่ะ จริงๆ มุกเนี่ยเรียนจบมา 2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานประจำเลย จบมาก็เป็นฟรีแลนซ์เลยค่ะ ทำอินฟลูนะคะ แล้วก็รับถ่ายแบบด้วย แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าของตัวเองค่ะ จะบอกว่าจริงๆ มันเหมือนจะสบายเป็นงานที่สนุกใช่ไหม แต่มันก็แอบเครียดเหมือนกันนะ เพราะว่า รายได้ต่อเดือนเราก็คือแบบไม่คงที่เลย แต่ก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่ชอบค่ะ มุกมาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2นะคะ ตอนนี้6โมงแล้วร้านกำลังจะปิดแล้วค่ะ อยู่เป็นคนสุดท้ายเลยเดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บร้านด้วย อันนี้เป็นดอกไม้หน้าร้านนะคะ น่ารักมาก อยากถ่ายรูปแต่ไม่มีคนถ่ายให้อ่ะ ได้แค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับกันค่ะ
ขาไปไม่เท่าไหร่แต่ขากลับรถติดมากทุกคนสุขุมวิทตอน6โมงเย็นคือไม่ใช่เล่นๆ2กิโลมั้งใช้เวลากับคอนโดประมาณแบบ40นาทีอะกรุงเทพแตกได้ยัง
อันนี้แอบว้ามาซื้อของที่ดองกี้เข้าตู้เย็นค่ะ วันนี้ได้เป็นไดฟุกุนะคะ ไข่ปลาเมนไทโกะ แล้วก็มันหวานที่เรารัก วันนี้มุกกลับห้องมาแล้วก็นั่งทำงานนิดหน่อยนะคะ ลืมถ่ายให้ดูเพราะว่าดีใจมากมีลูกค้าติดต่อมาคือแบบสติหลุดไปเลย
แล้วก็ทาโกยากิ
นี่นะครับ ขอสักครู่นะครับ
และนี่ก็คือข้าวเย็นของเรานะคะ มาฝากท้องไว้ที่ฮาจิบังวันนี้สั่งเป็นซาลูราเมงค่ะรสหม่าล่าแล้วก็มีทาโกยากิด้วยนะคะ อร่อยมากฟิน มุกสั่งเป็นหมี่เย็นมานะคะ แต่ว่าก็ยังเป่าไม่รู้เป่าทำไมงง ตอนนี้ก็ประมาณ3ทุ่มแล้วนะคะ ต้องรีบกินนิดนึงเพราะว่าร้านใกล้จะปิดเกรงใจพี่พนักงาน จริงๆปกติมุกไม่ได้กินข้าวเย็นช้าขนาดนี้หรอกประมาณแบบ1ทุ่มก็คือเสร็จแล้วนะคะ พอกลับมาที่ห้องเนี่ยมุกก็จะล้างหน้านะคะ อาบน้ำแล้วก็มาเช็คข้อความกันว่ามีอันไหนยังไม่ได้ตอบหรือเปล่าเสร็จแล้วก็จะเช็คตารางงานนะคะ ว่ามีงานไหนที่ต้องส่งบ้าง ปกติก่อนนอนเนี่ยมุกก็จะไม่ทำงานมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแค่ดู YouTube Netflix แล้วก็เช็คตารางของพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้เป็น Night Skin Care Routine ของมุกนะคะ ไว้จะมาทำคลิปแยกให้ดูแบบละเอียดเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะพยายามเปิด Pinterest หา inspiration ใหม่ๆก่อนนอนค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วค่ะ Good night ทุกคนหวังว่าจะ enjoy คลิปนะคะ